สวัสดีครับ วันนี้มี Ford Everest เครื่อง สองพันห้า ดีเซลตัว limited นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสามจุดสองพันสี่ สภาพรถมือเดียวป้ายแดง มีเล่มพร้อมชุดโอนนะครับ ไฟหน้าไฟเบรกไฟหลังติดหมด ยางล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ ก็มีฟิล์มนะครับที่ต้องไปเปลี่ยนนะฮะ ฟิล์มน่าจะหมดอายุ กระจกเดิมทุกอย่างนะครับ กระจกเป็นกระจกของศูนย์นะฮะโอเค หลังคานะครับ รถเครื่องยนต์สมบูรณ์เกียร์ทุกอย่างโอเคนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ล้อยางดูนะฮะ ขนาดล้อยางนะครับ เป็นยางเอ่อปียี่สิบเอ็ดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในนะครับ เป็นลายไม้นะครับ นี่ฮะ กระจกเป็นพับไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ กระจกแบบออโต้นะครับ ส่วนเบาะเป็นเบาะหนังนะครับผมนะฮะคอนโซลเป็นลายไม้นะครับ แอร์เย็นนะครับผม ปรับได้สี่ระดับนะครับนะฮะแอร์ใช้งานได้ปกติ เป็นเกียร์ manual นะครับผมพวงมาลัยแต่ดังทุกอย่างนะครับผม หน้าปัดนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม ไฟเลี้ยวนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟหน้านะครับ ใช้งานได้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับ ยางเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะนะครับ นี่นะครับ อันนี้ถ่ายให้ละเอียดเลยนะครับผม ข้างหลังก็มีแอร์นะครับผมนะครับ เพดานก็ถือว่าดูแลนะครับ ดูแลดีนะครับผม แล้วก็ข้างหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ อ่า อ่าแถวข้างหลังนะครับเบาะสามารถพับได้นะครับทุกคน นี่ฮะ เบาะสามารถพับได้นะครับ ทั้งสองเลยนะครับผมเบาะสามารถพับได้นะครับ นี่ฮะแล้วก็ปิดได้ด้วยนะครับ แล้วก็ กระจกข้างหลังนะครับ ก็ปรับได้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับมาดูในส่วนข้างหลังกันบ้างนะครับ อ่า อ๋อพอดี พอดีล็อก กดปุ่มล็อกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องนะครับ นี่ฮะ กดตรงนี้นะครับ พามาดูห้องเครื่องนะครับผม เครื่องนะครับเงียบนะฮะ ไม่ดังเลยครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูเครื่องกันนะครับผมนี่ฮะ ปกติ นะครับ ก็มี น็อตไม่เคยขยับนะครับผม เดิมๆนะครับผม คานหน้านะครับ เดิมนะครับผม มีระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับ แล้วก็มีแผ่นกันความร้อนให้นะครับผม ก็น็อตฝั่งฝั่งนี้ก็ เดิมๆนะครับ โอเคนะครับทุกคน ประมาณนี้เลย ก็ ท่านใดที่สนใจนะครับผม ทักมาได้เลยนะครับผม อ่า เรามี บริการให้นะครับผม โอเคนะครับ โอเคงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ